สวัสดีครับ พบกับช่องครูพละบ้านนอกนะครับ วันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของแฟนบอลกันนะครับ สืบเนื่องจากรายการดูไบคัพ ยู23 นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงโปรแกรม เดิมทีนั้นไทยเราจะต้องพบกับโครเอเชียนะครับ กลายมาเป็นว่าตอนนี้กลายเป็นเวียดนามแทนนะครับ เวียดนามจะพบกับโครเอเชีย ส่วนไทยเรานั้นจะไปพบกับจีนนะครับ ตามเนื้อข่าวบอกว่าเป็นการร้องขอจากสมาคมฟุตบอลของจีนนะครับ ส่วนเหตุผลการเปลี่ยนโปรแกรมก็ต้องคอยติดตามข่าวกันอีกทีนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นจีนถึงขอเปลี่ยนโปรแกรมนะครับผม แต่ก่อนจะไปฟังความคิดเห็นนะครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้องใหม่ของเราด้วยนะครับ ไปฟังความคิดเห็นแรกกันเลยนะครับ ให้ตายเถอะ ฉันแทบจะรอดูเวียดนามเล่นกับจีนไม่ไหวอยู่แล้ว ดันมาเปลี่ยนโปรแกรมนาทีสุดท้าย บางทีโครเอเชียเนี่ยอาจจะแรงเกินไปสำหรับไทย อาจจะเป็นประเทศไทยเองก็ได้ที่ขอเปลี่ยนโปรแกรม เนี่ยเวียดนามก็ยังคงเป็นเวียดนามนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับ อ่านให้ละเอียดประเทศจีนต่างหากเล่าที่อยากเปลี่ยนแปลง ต่อมาครับ จีนคิดว่าพวกเขาสามารถเอาชนะประเทศไทยได้อย่างง่ายดาย แต่พวกเขาไม่รู้ว่าประเทศไทยกับเวียดนามแข็งแกร่งพอๆกัน พวกเราต้องพิสูจน์ว่าจีนไม่สามารถเอาชนะฟุตบอลอาเซียนได้ ต่อมาครับ เวียดนามจะได้เล่นกับโครเอเชีย ยู23 จะเป็นการแข่งขันฟุตบอลที่คลาสสิกระหว่างเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กับยุโรปตะวันออกเฉียงใต้ ต่อมาครับสหพันธ์ฟุตบอลของจีนกลัวแพ้เวียดนามอีกแล้วเหรอ โอ้ละลาย ต่อมานะครับ จีนหวาดกลัวทีมชาติเวียดนามร้องขอให้ดูไบย้ายมาเป็นไทยแทน หวังว่าประเทศไทยจะชนะการแข่งขันนะ ต่อมาครับ ไม่น่าเชื่อว่า CFA ไม่ต้องการให้ทีมพวกเขาเผชิญหน้ากับทีมของเรา ต่อมานะครับ U23 เวียดนามเล่นกับโครเอเชียจะมีข้อดีมากมาย พวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆ ดังนั้นเราจึงจะได้เรียนรู้อะไรมากมาย ถ้าเจอกับทีมจีนที่อ่อนแอกว่าเรา คุณจะไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย แล้วก็มีคนเข้ามาตอบเม้นต์นี้นะครับว่าถูกต้องแล้วนะครับ นี่คือเหตุผลที่พวกเขาฝึกฝนกันอย่างหนัก เพื่อจะได้เจอกับทีมที่แข็งแกร่งเพื่อความสุขของแฟนบอลชาวเวียดนาม ต่อมานะครับ โครเอเชีย ไม่ว่ายุโรปจะเป็นอย่างไร เวียดนามก็ได้ลอง แม้ว่าพวกเราจะแพ้ ต่อมานะครับ จีนกลัวจะแพ้เวียดนาม เลยให้ UE เปลี่ยนโปรแกรมการแข่งขัน เลือกทีมที่ตัวเองสามารถเอาชนะได้อย่างประเทศไทย ต่อมาครับ เวียดนามไม่ต้องเสียใจนะที่ไม่ได้เจอกับจีน เดี๋ยวรอบจัดอันดับ 9 อันดับ 10 ก็ได้เจอกับจีนแล้ว อันนี้เป็นความคิดเห็นจากแฟนบอลชาวไทยนะครับ ต่อมาครับ จีนกลัวที่จะแพ้ให้กับเวียดนามอีก จึงต้องการเปลี่ยนแปลงไปเจอกับทีมที่อ่อนที่สุด อันนี้เป็นแฟนบอลเวียดนามนะครับ ต่อมานะครับ หลังจากความพ่ายแพ้ของจีนกับเวียดนามทำให้สื่อมวลชนจีน มีความคิดเห็นบทวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมาย เพื่อหลีกเลี่ยงการทำผิดพลาดซ้ำซาก จีนจึงต้องเปลี่ยนโปรแกรมไปเจอกับทีมชาติไทย เพื่อหลีกเลี่ยงการโดนวิจารณ์ เวียดนามก็ยังคงเป็นเวียดนามนะครับ เขามั่นใจในทีมของเขามากๆ แล้วคิดว่าประเทศไทยของเรานี่อ่อนด้อยกว่าเขานะครับผม เราก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ก็ต้องปล่อยเขาคิดไป ผลการแข่งขันเท่านั้นแหละครับ จะเป็นตัวตัดสินว่าใครเหนือกว่าใครนะครับผม ต่อมานะครับผม U23 เวียดนามไม่เสียตังค์สักบาท มีโอกาสได้พบกับทีมยุโรป อย่างโครเอเชีย ขอบคุณพระเจ้า โอกาสดีๆสำหรับเรามาถึงแล้ว ยินดีด้วยนะครับ ได้เจอกับโครเอเชีย อย่าไปโดน 50 60 แล้วกัน ต่อมานะครับ อะไรคือสาเหตุที่ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ต่อมาครับ ขอให้ไทยชนะจีนนะเพื่อน <laughs> ต่อมาครับ ไม่น่าเชื่อเลยว่าจีนจะกลัวแพ้เวียดนามถึงขนาดนี้ ไม่น่าเชื่อจริงๆ แล้วก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ ประเทศไทยก็ไม่ได้ง่ายสำหรับจีนนะ เพราะขนาดเวียดนามก็ยังแพ้ให้กับประเทศไทยมาแล้ว ครับ นี่คือคอมเมนต์ที่เราเลือกมาฝากนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็เป็นไปในทางทิศทางเดียวกันคล้ายๆกันเหมือนๆกันนะครับ ผิดพลาดการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ เพราะโปรแกรมแปลภาษานะครับบางทีมันอาจจะไม่เหมือนต้นฉบับซะทีเดียว ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ